สวัสดีครับ คนบนดอย Channel ครับวันนี้พาท่านผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศมาลุ่มดอยนะครับเนาะว่าจะมาเสาะซื้อปลาเย็นครับตัวใหญ่ๆเนาะได้ยินข่าวมามีปลาเย็นยักษ์ปลาเย็นใหญ่ผมจะใหญ่แค่ไหนนะครับเนาะพอดีทางน้องแจ็คเขาเนาะอบตแจ็คเขาเอาน้ำออกบ่อกันนะครับเนาะไปไปชมกันครับ โอ้โหกำลังลากแล้วครับตอนนี้ ไปไปดูเป็นไงป๋า
เขากำลังลากปลาขึ้นเนี่ย
อ๋อ
นู่นกำลังลากเดี๋ยว
โอ้บ่อจัดใหญ่นะครับเนาะ นี่ได้ยินข่าวว่ามีห้าหุ้นส่วนนะ <laughs> คนหุ้นกันเลี้ยงป๋าเนาะ ดอเอาป๋าโดดเหรอ ป๋าเอาโกโปรไปตามไปถ่ายในบ่อไป
ฮะ
ลงน้ำไปถ่ายในบ่อนู่น
ไม่ไหวไม่ไหว
จะได้ภาพใกล้ๆเนาะ
เอาใส่ไกลๆนี่แหละ
โน่นโน่นโน่นเปิดขึ้นทางปุ้นครับไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ น้องแจ็คครับน้องแกนครับ น้องปงน้องป๊อกลุงดำมาอยู่ในมดเนาะ ฮะป๊อกกับพิชาติ โอ้ละไอ้ายมาดึงป่าในรู้นี่ <laughs> อ๋อ นี่ลากรอบแรกเนาะ
รอบแรกครับ
โอ้มาอันนี้ป่าเทศบาล ป่าดูดป่าเทศบาลนี่ จีนมันจะล้ำนะนี่นะ นี่ มาแล้วครับรอบแรก
เฮ้ยน้อยครับใหญ่เหรอ
ปลาเพี้ยก็มีครับซื้อปลาเพี้ยไปลาบเนาะ
เอา เอาลายปุ่นมาเหรอ เออเออ เอาตรงนี้ครับ
ปล่อยเข้ามาเลยปล่อยเข้ามาเลย ปอบเลยเหรอ
ปลาดูหานี่มันลงอ่ะ เอาหัวตั้งนอกตั้งนอก
อ่า นี่โอ้ปลาไหนก็มีเนาะปลานิลปลาไหนปลาเพี้ย ปลาดูด
เอาจับเอามา
มีหอย แยกไว้ครับปลาเพี้ยนี่ ปลาลิมน้อยก็มีเนอะ นะครับตอนนี้มาดูรอบสองครับ มาดูรอบสองครับ
น้อง
ปูจะเอาอะไรไปต้
ทหาร
<laughs>
มยำวะ
ผมเกลียดตัวใหญ่ขนาดนั้นตัว
ปูน่ะคอปอเนอะปูตัวใหญ่อะ
เปิด นี่เปิดเอาฮือฟรี
วีวี
เออพูดนะฮะละ
จะมาซื้อไปเย็นยากเป็นได้ปลาดูเถอะ
ปูน่ะคอบอปะเขาขวาเออเด็กอ่ะพูดน่ะฟังพูดน่ะ
โอ้ยทำปลาแดดเดียว
<laughs> ปุ่นอ่ะป๋าปลาแดงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
นะ
หันอยู่น่ะ
ที่เขาขึ้นครั้งแรกอ่ะไปเอาเลย
เขาขึ้นครั้งแรกอะเต็มเลย
ไปเก็บเอาเลย
ไหนนู่นเหรอ
เออที่เขาขึ้นครั้งแรกนั่นน่ะ
โอ้ย
เนี่ยพี่จะเล่นนะพี่
อ่ารุ่นรอบสองฮะ
พี่เราจะเล่นนะพี่
โอ้
โอ้อันนั้นจะละเน็ตเออจะละเน็ตวะ
จระเม็ด
เดี๋ยว
<laughs> จระเน็ตหรืออย่างหมอ
คนแล้วเนาะลิ้นพอไปละ
ตอนกินเหล้าในลิ้นไปแล้วกะ
ปลา ปลาตลับเม็ด โอ้ยจะละเม็ดใหญ่ขนาด
เดี๋ยวดูครับจะมีปลาอย่างแปลกๆครับก็จระเม็ดก็มีเนาะ
บ่อนี่มีทุกปลาครับ
อืม
ยกเว้นปลาปลาปริยาพี่
ปลาลิ้นยามมีวะ
มิไปเล่นยาไปลงได้อย่างตายกะ
ปลาพิก้า
ครบหำพุทธมาแกแจ็ค
ครับคุณ
เพื่อนมันคักเนี่ย
ปลาพิก้าไหมปลาพิก้าไหม
ปลาไปก้าอยู่ด้านปลาอ่อนปูน
เฮ้ยลงลงอ่ะปลาไปไหนล่ะ
โอ้ป่านั่นใหญ่
ไอ้มิตรต้องแก้หนาวแล้วก็ไอ้มิตร
เออไม่ใหญ่เลย
ฮะ
แกนวะ
โอ้ป่าจระเข้ขนาดป่าจระเข้นั่นใหญ่
กำกึ่งก่อนกำกึ่งก่อนไปกึ่งกันแกนพอกัน
ไอปลาตัวเดียวเต็มครับนี่ป่ะ
สองตัวจะแม่แซม
มา แล้วมันแป้กะ
เอา ไปเหรอ
เอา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 สองครับไป
โอ้มาครับจระเม็ดตัวจัดใหญ่ฮะ สุดยอด
ปลาปลาน่ะโอ้โหใหญ่ขนาด
เกือบกับหมื่นนะ
พี่เนี่ย
มาจานเอาไปพุ
ขอ
เอาล่างขี้โลกอะ
ขอล่างที่ลง
โอ้ย
โอ้นี่ครับ
ระวังเด้อย่ำจะปลาดูเด้อ
จระเม็ดครับโอ้ปลาค้ำกับมิฮะ
ในคำ
ปลาคาบ ปลาหาไหนครับ ปลาสุภาพปลาคาบจระเม็ดเอาไว้ไหนฮะ
ปลาในคำ โอ้ไปแล้วครับ
เฮ้ยเอาไว้บ่อพุ่นดีกว่าบ่อครับบ่อกับปลานิลนะ
บ่อไหน คือเขามัดกระชังดีๆแล้วกะ
มันมันมันดีก่ะ
มันมันดีก็ได้สูบเป็นบองนะ มันขี้ครบนะปลาจระเม็ดเนี่ย เออ
อืม
พอกเลยก่ะ
อันนั้นมันจะไม่
พอกเออเออคัดคัด
มันจะมัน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 
โอ้ยดูจระเม็ด
เมาครับ
โอ้ยหนึ่งบุ้ย
หนึ่งบวยอ่ะ
จระเม็ดหนึ่งเนาะ
อ๋อปลาในห้องนะ
อ่าใส่ถุงมือใส่ถุงมือมันหมื่น
จระเม็ดครับสองตัวใหญ่ๆ
จระเม็ด อันนี้ปลาเงินครับปลาทองครับ
อืมปลาคำ
ปลาคำครับ
ปลาในคำครับ
ปลาคำครับ
พุ่นเอาปลาตัวแจ็คกับพุ่นละ
เนี่ยโอ้ยโอ้ยอันนั้นอ่ะ อันนี้เหรอโอ้ยเอาไป
นี่ครับ ขังไว้ครับสดตลอดครับ
ปลิน
พร้อมขายให้ลูกค้า มาแล้วครับโอ้โห
อันนี้ปลาในครับ
สุดยอด อีกาเนี่ย
เอี่ยมแปะ
เอฟ บอติรีสอร์ทเขามีอีหา <laughs> ปลามันได้ปล่อยเนาะ
มันได้เนี่ยปีแล้วมันได้เอาออกอ่ะ
ผมได้ปล่อย
คลิปแล้วเห็นลาบปลาน้อยไอ้เหรอก้อยปลาน้อย ปลาตัวน้อยเดียว สุดยอด โอ้ปลาบึกก็มีครับอ๋อโล
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยปลาตัวนั้นโอ้ลงไปโอน
เนี่ยน้องแจ็คอุ้มปลาบึกมาละอ๋อแล้วครับปลาบึก
นี่ปลาบึกพี่ อันนี้เราไม่กินครับเราเลี้ยงไว้เป็นเจ้าของบ่อครับ
<laughs> นี่ โอ้นี่เปิ่นปลากินมันเนาะ
ครับ
ปลาบึกนี่มันพิการฮะเพราะหางมัน
พี่การ จะเอาไปปล่อยให้
อืม
โตแหวพุดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวแล้วเนี่ย
อินดูมันเนาะ <laughs> หางมันคดๆงอๆเนาะเปิ่นอินดูมันมากินมันเนาะ นี่ปล่อยเลยนะครับเนาะ ไปแล้ว ครับเดี๋ยวน้องบ่าวแจ็คเขาจะ คัดไปเย็นใหญ่สุดให้คนมาดอยก่อน
น้องถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
อะไรครับเดี๋ยวเขาคัดไปเย็นก่อน
ปลา
ปลาไปเก็บปลาดูดมาเต็มเลยด้วยของฮื้อฟรีเนาะนู่นทางนู้นไปเอาหมดละ
โอ้ยเยอะแยะเลย
ก็เก็บเอาไปตากแดดเดียวกะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อนี่นี่ เย็นไปเย็นเนาะ ไส้กำลังดีครับนี่มันอยู่นิ่มจ้ะกะตัวใหญ่อะ
เรื่องนี้ เฮ้ยตัวใหญ่เลย
โอ้นี่ใหญ่สุดเนี่ย ได้ครับ yes
ไอ้ปลาเย็นนี่ขายโลเท่าไหร่
เดี๋ยว เสียชื่อบอน้องแจ็ค <laughs> บออีกครับบอสาธารณะอีกอะ <laughs> คนหานักเราไป
นี่ก็โลนึงมั้ง
นี่ไฟเย็นครับ ไฟเย็นนี่พัดเพชร ไฟเย็นนี่เขาขังไว้ได้อยู่เนาะ
ขังแน่
อ่าเดี๋ยวอาจจะจะละเม็ดเป็นนึ่งครับปลาเพี้ยเป็นลาบครับ ปลาดูดเอาไปทำแดดเดียวหรืออย่างตามใจปลาเนาะ ครับ
ดูเนี่ยรับมาครับเรามาดู
อ๋อ ปลาไปฟรีปลามันมา
โอ้โห
ทอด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 
เปียกหมดเลยครับ
ดีใจนะเจ้าละ เป็นอยู่ดีๆไปคุยกัน เดี๋ยวเอาจระเม็ดไปนึ่งเนาะปลาเนาะ ฮะปลา
ปลาจะเม็ดเหรอ
อ่านึ่งเอาเพี้ยเป็นลาบเนาะ
เอาไปหมักแล้วก็นึ่งไอ้
หลากหลายเมนูครับ
ปริม
เดี๋ยวปลาเย็นเขาไปขังไว้ก่อน โอ้ปลาลิมตัวปลาอยู่นะครับเนาะ
ปริมเขาจองห้าสิบกิโลขึ้นเลยมันแบบไอ้น้ำเหลือง
โอ้เกิน
ปลาลิมจองมาแล้วเนาะ
มันมีอยู่ไอ้เดี๋ยวเอาวันท้ายเอาวันสุดท้ายไอ้
อืม
วันที่แต่เขาออกเชียงไง
มันต้องน้ำแห้งมันบริมเนี่ยได้
น้ำแห้ง
อืม
น้ำนัก
นี่มัน
เดี๋ยวอยู่ในกิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาแห้งกันเนาะไปซื้อ
โอ้ค่อยเอาวันปุ้น
เออซื้อไปทำคลิปทีเดียว
ตายอ่ะเยอะอ่ะใหญ่อ่ะ
อ่า ต้มแปะซะเนาะ ปลาลิมต้องรอน้ำแห้งครับ
เสือกแล้วก็ขึ้นฟัง
ไอ้ยาได้กบกระโดดดาดหอใครดิ
เบ็ดเบ็ด เบ็ดปลา ได้เหยื่อปลาอันละครับ <laughs> เสร็จ เสร็จชีวิตละ
สักสองตันได้เหรอเนี่ย
ฮะ อะไรสองตัน
ตาบ่อเนี่ย
คูเนอร์
นมิตรสองตันได้ไหม
ก็บอกโหมันตาเขายัง กิโลกะ มันบอกว่าเฮ้เฮ้เฮ้เอาว่าสักกิโลจริงๆ
ปลาอย่างดิ้นนี่ครับ
มันใหญ่ก็อุ้มได้ถึง
นะครับฝันอวนละ อันนี้จักขึ้นแล้วเนาะ
ดูทางเขียวพุ่นท่าเลย
คนไหลตั้งพุ่นมา ตั้งสั้นเขาพุ่นมาพุ่นเป็นกิโลอ่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มห้อนกันแล้วครับ <laughs> แดดออกแล้ว งานจะสิบโมงแล้วฮะ โอ้ไปรุ่นป่า
ไปเรื่อย เดินไปเรื่อย
โอ้โห
ฟังพูดตีมา
ป่าในค้ำขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหน่อยลูก
ตีมาอีกฝั่งพูดตีมาอีก
ต่ออย่างหนัก เป็นละเม็ด ป่าในวะ ป่าในหลวง
ใน
เอ้ยมา
ใน
เอาไป ป่าในหลวงครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
โอ้โห ในป่าเราเอาปลาในมาดูดิ
นี่เหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่ขนาดน้องมัดกลับมาแล้ว เอาเอาท่อ
ตัวนี้ประมาณห้าโลบ้าง
สุดยอด อืม
ไอเอาไปไว้ไหน
ปอไหนลงไว้ ลาบดิโอ้โหไปแล้วครับ
โอ้ยเข้าใจอ่ะโอ้
ปลาเสาปลาเสา โอ้รอบหลังโอ้จะละเม็ดมาแล้ว อันนี้จะได้หาสองปีก็หาไอ้
สองปี
สองปีเนาะ คนมันดอยจะเอาตัวนี่ ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โหสีมันงามนี่แต่เนาะ
สีสวย
งามลงไปเหมือนกล้ากินนั่นนี่ นี่ยังน้อยขี้ตัวจัดใหญ่อะ
เอาไปปี
ปล่อยครับปล่อยกระชังมาก่อน รอลูกค้ามาซื้อเนาะ
รอลูกค้าครับ
ผลผลิตประมาณต่อใดนี่สองตันหนึ่งก็
ใครวะนะ
อ๋อน้ำเนี่ยเนี่ยใครขาเนี่ย
นี่ใคร
ตอนในไข่เต็มท้อง ล่างหน้าไปก่อนครับ การมันตายเนาะ นะครับตอนนี้ผมกล้าไม่กล้ามุ้งกันแล้ว
ปลาตะเพียนเอามาใส่นี่
เจ๊กเอาไอเอาเพียโลน่ะ
มาใส่ยังแม่น่ะ
จะละเม็ดตัว
ใส่พี่อ่ะพี่อ่ะ
ไอเอาโลปลาเพียโล
หมดถึงแล้ว
ถึง
สองตัวนี้ถึงโลละ
ถึงก็
ถึงละ
ใช่ใช่
ลาบกำลังดีนะ เท่าใดเท่าใด
กิโลครึ่ง ไม่เป็นไร
เอาไหม
เอาเอา โลเท่าใดน่ะ
โลร้อย
ครับ
ร้อยสิบเอง
เราเอาจระเม็ดอีกตัวหนึ่ง
จะละเม็ดมาตัวใหญ่ไหม
โอ้นี่ครับ
สวยสวยสวย
ปลาในครับ เอาไปเลี้ยงเป็นปลาแทนปลาคาบบอก
ปลาคาบ
นี่ปลาทอง
คู่คู่นี่ห้าโลน่ะ
เมืองไทยอ่ะ ปลาคาบเมืองไทยเนี่ย
งามนี่เนาะโอ้ครับของคนบนดอยมาละ จระเม็ด โอ้โห ปาดโทษสามโลไปสามโล
หกสิบน้อง
จระเม็ดจระเม็ดนี่เอาพี่ม่อนชวนหน่อย โอ้สามโลจะเอาหม้อที่ไหนมานึ่งนี่ ฮัลโหล
นี่เลยดีกว่า
สุดยอดนะ ตัวจัดใหญ่นะ
สวัสดีครับ
แปดสามยี่สิบสี่สอง
นี่นี่สามโลครับจระเม็ด มาสามโล ปลาจ้างแล้วปลาเพี้ยแฮม
ปลาเพี้ยโลหนึ่งเนาะเจ้า
ปลาเพี้ยโลกึ่ง
โลครึ่งเนาะ
โลโลเดี๋ยวนอกขาดทุน
ปลาอะไรวะ
เราก็ไปเย็นได้โล
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
โลสาม คิดตังค์สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาไม่กล้าคิดตังค์มาถูกละ ฮะคิดมันโทรกับปัดปัดลดลงเนาะไอ้เนาะได้ครับท่านแจ็ค
ได้ครับได้เอง
โอ้ท่านแจ็คนี่สปอร์ตมาก
ได้ครับได้ได้ครับได้
ได้ได้ได้ เอาอ้อนเมียดีๆหน่อยวันนี้นะ เมียกำตังเลย กำลังจะว่าคิดอย่างไรก็ได้บ่ให้เกินห้าร้อยนะ มีอยู่ใบเดียวนี่นี่ เอาใบนี้ไปก่อน ครับนี่
แล้วแล้วก็นั่นเนาะ
มา สามสิบบาท
อันนั้นเนาะ
ขอขอเบิก เอ ที เอ็ม สามสิบบาท
เลยอ่ะ
เดี๋ยวล่างมือก่อน
กล้องเลยเหรอ